สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 87 นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถเวสป้านะครับ คันนี้เป็น vespa Sprint 2024 นะครับ ตัว 150 cc นะครับ คันนี้เป็นสีขาว คันนี้ใช้งบแต่งนะครับประมาณ150,000เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ จากในงบ150,000ที่ลูกค้ามาให้จัดสรรผลงานแบบนี้ อันนี้ก็ออกรถใหม่เลยแล้วก็แต่งด้วยเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถแล้วก็แต่งด้วยเลย หรืออยากจะได้ของแต่งอย่างเดียว ทักไปที่นะครับ Line @ นะครับ Dome Vespa ได้เลยนะมา ก็ห่างหายไปประมาณเกือบเดือนนะครับ ก็ไป ดูเป็นแนวทางนะครับในตัวใหม่เนี่ยว่าจะมีการแต่งรถแบบไหนกันมาบ้าง แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวเลเวล10 ด้วยที่ เราเอามาดัดแปลงใส่เข้าไปนะเพราะว่าตรงรุ่นเนี่ยปลั๊กยังไม่มีนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันไล่จากด้านบนไปก่อนเลยนะครับคันนี้ก็จะเน้นเป็นขาว ตัดดำรอบคันนะครับ มากระจกตัวนี้เราใช้เป็นกระจกทรงตั้งนะของ RZM นะครับชุดหนึ่งอยู่ 1,200 บาทรวมบูทด้วยนะครับส่วนประกับสวิตช์แฮนด์อันนี้ทำสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วจะเป็นดำด้านนะ แต่ถ้าเป็นของที่ร้านเนี่ยเราสามารถมาสับได้แต่เป็นสีดำเงานะครับส่วนมือเบรกเราใช้เป็นของมารุนะครับก้านดำนะแล้วก็มีโลโก้มารุด้วยอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับชุดหนึ่ง มือเบรกมารุเนี่ยอยู่ 3,400 นะแล้วก็ในส่วนของตัวบังไม้ก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะดีไซน์ต่างกับตัว 2023 นะอันนี้เป็น 2024 ตัวใหม่ นะครับกรอบไฟหน้าก็เป็นดำด้านมานะตัวนี้จะมีปีกยื่นออกมานะครับเห็นไหม อันนี้ก็ทำดำมาจากโรงงานแล้วนะครับในส่วนของคิ้วบังลมก็เป็นดำมาแล้ว นี่ด้านหน้าคันนี้เปลี่ยนไฟด้วยเดี๋ยวมาดูกัน ไฟหน้า XO นะ ชุดหนึ่งพร้อมติดตั้งอยู่ 5,800 นะครับตัวนี้ก็ต้องใช้ปลั๊กแปลงเข้าไปด้วยเห็นไหมไฟก็จะมีลูกเล่น นะเป็นไฟวิ่งก่อนนะครับแล้วก็เป็นสี ฟ้าสีน้ำเงินสีขาวนะก็จะแบบวิ่งไป นี่ไฟสูงต่ำนะนี่เปิดไฟสูงต่ำได้ พอเราปิดไฟสูงต่ำปุ๊บไฟก็จะวิ่งกลับมาเหมือนเดิม นี่เป็นไงนะครับลูกเล่นสวยงามเลยชุดนี้พร้อมติดตั้งอยู่ 5,800 นะครับแล้วก็ตัวโลโก้เวสป้าด้านหน้าตัวนี้ก็จะเก็บดำเป็นสีเทาๆนะก็จะเป็นเชิงเทาออกดำนะครับก็ให้ดีไซน์มาสวยงามดั้งหน้าคาร์บอนเต็มระบบนะเป็นตัวใหม่ดั้งหน้าก็ยังราคาเท่าเดิมอยู่นะครับสับตัวนี้ 1,300 นะครับบางแต่สับ 900 แล้วก็ตรงนี้โลโก้ตัว P เราใช้เป็น คาร์บอนเหมือนกันนะอันนี้อยู่ประมาณ 600-700 บาทนะครับ มาไฟเลี้ยวทีนี้ไฟเลี้ยวตัวเลเวล10เราสามารถใส่ได้ด้านหน้าใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปึ๊บ นี่เปิดไฟเลี้ยวให้ดู แต่ตัวนี้รีเลย์ผมไม่ได้ใส่ไปนะครับใช้รีเลย์เดิมนะครับ ก็จะกระพริบประมาณนี้นี่สวยงามโอ้โห นี่แค่เฉพาะชุดด้านบนนี่ก็เป็นหมื่นแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างคันนี้บ้างนะครับช่วงล่างคันนี้ก็อัปเกรดเต็มระบบเลยนะครับใส่เป็นโช้ค Öhlins นะครับหน้าหลังเลยตอนนี้คู่หนึ่งอยู่ 32,500 บาทนะครับถ้าซื้อพร้อมออกรถเดี๋ยวดูราคาพิเศษให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ฝาครอบโช้คเราทำเป็นคาร์บอนนะครับโลโก้แดงแบบนี้แล้วก็ไล่น็อตเห็นไหมครับเป็นน็อตสีไทเทอันนี้รอบคันเลยนะ ปั๊มเบรกคันนี้เราใช้เป็นตัว ปักข้างโลโก้แดงนะครับพร้อมขายึดตัวปั๊มนะครับกับจานเบรกมารุ200 มิล ขายึดเป็นของโทนี่นะครับอยู่ประมาณ 2,000 นะครับจานเบรกของมารุประมาณ 4,600 นะครับแล้วก็ร้อยเก็บสายเนียนๆแบบนี้เลยเห็นไหม ไม่แทบจะไม่เห็นมีสายออกมาเลยเราทำให้ช่วงหน้าเนี่ยดู clean นะดูสวยงามไม่ได้เป็นสายโค้งออกมานะครับแล้วก็หัว fitting ก็ใช้เป็นดำแดงไปนะครับ นี่นะครับมาในส่วนของด้านขวามือของรถล้อ ใช้เป็นของ MK นะครับเป็นลายลูกโม่สีดำนะครับสวยงามแบบนี้แล้วก็ร้อยน็อตล้อหน้าเป็นไทเทเลยนะครับแล้วรัดด้วยยางเนี่ยเป็นตัว Pirelli Diablo Rosso ล้อตอนนี้อยู่ประมาณ 30,000นะครับส่วน ยางก็คู่หนึ่งประมาณ 3,500 3,600นะครับประมาณนี้นะเป็นลายสายฟ้าด้วยสวยงามเลย มาถัดเข้ามาด้านในนะครับ ด้านในสิ่งที่แตกต่างจากตัว 2023 ก็จะเป็นตัวกระเป๋าเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็น สีด้านๆนะตัวนี้เดี๋ยว part กำลังมาแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นงานคาร์บอนให้นะครับ ตัวสวิตช์เปิดเบาะกุญแจกระเป๋าหน้าอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ตรงนี้มีแค่ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปนะ น็อตไทเทก็จะยึดตัวด้านล่างด้วยนะครับตัวปิดแบตนะครับปิดหัวเทียนนะครับก็ใส่เป็นงานคาร์บอนแล้วก็มีพักเท้า เหมือนเดิมนะครับใช้งานแข็งแรงทนทานแบบนี้นะครับชุดหนึ่งอยู่ 2,000 ด้านหลังนะครับมาดูกันรายละเอียดก็จะมีแข้งสายพาน ทำ powder coat ฝาครอบหน้าก็จะเป็นของปัสโซสีดำแล้วก็ปิดน็อตแข้งก็จะเป็นมารุเหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ 2,200 นะครับปิดน็อตแข้งก็ 2,200 เหมือนกันนะแล้วก็โช้คหลังใช้เป็นโช้ค Öhlins นะครับ กระบอก sub tank สีทองแบบนี้สวยงามเลย นะเรามาดูไฟท้ายกันบ้าง ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับเพราะไฟท้ายลูกค้าไม่ใส่นะผมเชียร์แล้วนะอันนี้ นี่ไฟเลี้ยวก็จะเป็น ไฟเลเวล10เหมือนกันเห็นไหมครับก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้สวยงามเลยนี่เวลาเบรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามเลยชุดหนึ่งไฟเลี้ยวอยู่ตอนนี้เลเวล10อยู่ 7,900 นะครับด้านบนเราไล่ด้านบนไปก่อนก็จะเป็นเบาะนี่นะครับ แบบ hot item เลยนะ ลูกค้าทุกคันก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ เป็นหนัง ดำด้ายขาวนะครับ แล้วก็ปักโลโก้สีขาวมีธงชาติอิตาลีแบบนี้ สับใบหนึ่งตอนนี้อยู่ 2,000 นะครับ แล้วก็ตัวท่อ ใช้เป็นของ Akrapovic นะครับ ปลายสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคาร์บอนแบบนี้สวยงามเลย ชุดหนึ่งท่อตอนนี้อยู่ประมาณ 2 2 7 2ถึง 29,000นะ ราคาก็จะอยู่ rate ๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีใบพัดลมตัวนี้ด้วย หมุนติ้วๆ นี่ประมาณไม่เกิน 800 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงตัวเสียงท่อกันนะ นี่ก็ ใส่ได้เลย เพราะว่ามาพร้อมคอแล้วก็ปลายเลยนะครับคันนี้ นี่ล้อหลังเห็นล้อหลังหมุนๆนะเป็นลูกโม่เหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อกันนะครับ เสียงก็จะไม่ได้ดังมากก็เสียงก็จะทุ้มๆ เพราะว่าเราไม่ได้ถอด ไอตัวจุกอุดลดเสียงออกไป นี่ส่วนใบพัดก็จะหมุนติ้วๆอย่างนี้นะ นี่ไง ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น detail รอบคันเลยนะ คันนี้ก็สวยงามลงตัวนะครับ ก็ใช้ของที่ มีมูลค่าอย่างเช่นพวก โช้คล้อแล้วก็ตัวท่อเนี่ย3ชิ้นนี้ก็คือตกเป็นแสนแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะคันนี้ก็ลูกค้าขอ request มาสไตล์เป็นขาวตัดดำแล้วก็มีลูกเล่นหน่อยนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะอยากจะได้รถใหม่ๆ สักคันนึงแล้วก็แต่งพร้อมออกรถแบบนี้นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงบหมื่น20,000 30,000 40,000นะครับ ก็ไล่ขึ้นไปนะครับ เรามีทุก rate ทุกราคานะครับ ไม่ว่าจะไม่ต้องมาแต่งแพงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่อยากได้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กับช่อง YouTube ช่องนี้ครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะได้รถใหม่ ทักไปที่เพจเวสป้าวัชรพลนะครับ หรือว่าเพจผมนะครับ Dome Vespa Channel หรือ Line แอดนะครับ @Dome Vespa ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้านะครับ ว่าจะมีรถแต่ง แบบไหนนะครับ สวยๆ แบบไหนงบประมาณเท่าไหร่ให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับว่า จะออกมาสวยงามขนาดไหนนะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ โอเค เจอกัน สวัสดีครับ